สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะคุณผู้ชมนะครับผม นะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะหลังบ้านน้อยคอยรักของเสือพาไปนะฮะเปิดประตูออกไป ก็งงเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ ตกลงว่า ฤดูไหน เดือนอะไรกันแน่นะฮะ10 มีนาเกิดฝนตกนะดูนะครับ เอ้ย นะที่ต้องวิ่งเข้ามาที่บ้านอย่างไวนะฮะเพราะว่า เกิดความกังวลนะฮะว่า ฝนจะสาดหรือเปล่านะครับผมนะครับ ถ้าใครจำได้นี่นะฮะ ตัวฐานเสาบ้านนะหรือว่าตอหม้อนะของบ้านพี่เสือนี่นะครับ มันไม่ได้เท่ากันเดะทั้งหมดนะ องศามันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะมันมีความลาดเอียงนะถ้าตอนนั้น นะเคยทำคลิปให้ทราบแล้วนะฝนตกทีไรมันก็จะมีน้ำขังนะแต่ว่าล่าสุดนะฮะ ได้ให้ ลุงหว่างนะครับกับ หมวดฟื้นเดอร์นะครับผม นะครับเอาเหล็กนะฮะมาเสริมนะมาเสริมฐานที่มัน นะเกิดองศาต่างกันนะอยู่นิดหนึ่งเนี่ยนะครับขึ้นแล้วนะ นะฮะเดี๋ยวลงไปดูข้างนอกกันนะคุณผู้ชมนะครับ อ้าวพรมเช็ดเท้าเปียกนะฮะ โอ้ my god นะเนื่องจากว่าบ้านพี่เสือนั้นจะนะ เป็นทรงนอร์ดิกนะฮะไม่เหมือนกับเพื่อนบ้านเนาะนะครับ เวลาฝนตกนะ ฝนก็จะสาดลงมาที่หน้าระเบียงเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะจะมีน้ำขังอยู่หน้าบ้านนะแต่เราต้องเก็บไว้นี่ก่อนเนาะ เก็บพรมเช็ดเท้าหน้าบ้านก่อนนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ เมื่อก่อนนะน้ำจะขังเต็มหน้าบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมนะแต่ว่า นะเราดูนะฮะว่าถ้าฝนตกจริงๆแล้วอยากให้มันตกหนักไปเลยนะ ให้ตกหนักกว่านี้ไปเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ตำแหน่งที่น้ำท่วมขังนะฮะเมื่อก่อนนี่นะจะอยู่มุมนี้นะเพราะว่า นะบ้านมันเอียงมาทางขวานะคุณผู้ชมนะ แต่ทำไมวันนี้มันถึง <laughs> ทำไมน้ำมันถึงมาอยู่ฝั่งนี้แทนล่ะหรือว่ามันเป็นจาก นะที่ ทิศนะที่เราทิศทางลมเนาะนะที่ฝนมันสาดลงมาตรงนี้หรือเปล่าเนาะนะครับ ตกมาอีกตกมาอีกอยากจะรู้อยากจะรู้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ จุดที่มีการเสริมนี่นะฮะคุณผู้ชมนี่นะครับ เห็นไหมฮะ นะตรงนี้จะเป็นนะเพลทนะฮะเขาเรียกว่าเพลทเนาะนะ สองชิ้นนะครับผมนะเสริมขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็เสริมสองชิ้นนะครับผม นะเพราะว่าเมื่อก่อนนะฝั่งนี้นะมันจะ slope นะครับ มีความลาดเอียงนะครับ ประมาณสัก10 เซนได้นะฮะไม่ถึงนะประมาณสักกี่เซนล่ะ3 เซนเนาะ นะครับ ประมาณ3 เซนนะเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่เผอิญว่าฝนหยุดแล้วนะฮะก็เลยยังไม่ได้รู้คำตอบที่แน่ชัดนะครับ อยากให้ตกหนักกว่านี้ นะจะได้รู้กันไปเลยนะครับ นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับก็ได้พูดคุยนะตอนไลฟ์สดว่า นะในเรื่องของการทำบันไดขึ้นบ้านเนี่ยนะครับ นะจะทำในตำแหน่งไหนนะฮะ นะหนึ่งนะฮะขึ้นด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับผมที่ตรงถังนี่แหละนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งเนาะนะฮะ นะแล้วก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าถ้าทำตรงนี้นะฮะมันทำเต็มไม่ได้เนาะเพราะว่าบันไดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะทะแยง90ไป45 องศาถูกไหมฮะมัน90 องศา แล้วเราจะทำเต็มตรงนี้ไม่ได้จะทำได้ครึ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งนี้นะฮะ อันนี้นะฮะมันติดต่อหม้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา กระถางดอกไม้เล็กๆนะมาประดับตรงนี้เนาะนะฮะผมนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะซึ่ง นะพี่เสือก็พูดถึงตำแหน่งที่สองนะก็คือขึ้นตรงนี้นะครับ นะตำแหน่งที่สองแล้วก็ตำแหน่งที่สามตรงกลางนะปรากฏว่า นะครับเกือบ 100% เลยนะทุกท่านบอกว่าไม่ได้ ตำแหน่งที่สองและสามนั้นไม่สามารถทำบันไดได้เพราะว่าจะติดตรงบานประตูนะครับเขาถือกันนะโบราณเขาถือแต่โดยส่วนตัวพี่เสือแต่พี่เสือก็ไม่ได้ถือนะคุณผู้ชม <laughs> นะครับแต่ว่า FC ทักมาแล้วก็นะน้อมรับนะ ก็นะตัดไปแล้วนะฮะตำแหน่ง2 3เนาะนะที่จะทำบันไดทางขึ้นบ้านไม่เอาแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ตำแหน่งที่หนึ่งอย่างเดียวแต่มีบางท่านนะบอกว่าอ้าว ก็ทำตำแหน่งนี้สินี่ ขึ้นจากด้านหน้านะเพราะว่าถ้าไปทำด้านข้างเนี่ยนะทางเดินแคบๆที่ ใช้ร่วมกันนะระหว่างบ้านพี่เสือกับบ้านของแม่ดาป้าที่บ้านเนี่ยมันจะแคบเกิน นะครับถ้าทำบันไดพาดลงมานะมันจะเหลือทางเดินสักแค่นี้เองมั้งนี่นะ มันไม่สะดวกนะเผื่อมีแบบความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ด้านข้างเสือก็อ้าว ยังไงดีนะฮะตำแหน่งที่1ยังคงอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่าจะเปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งที่4นะฮะขึ้นลงมุมนี้แทนนะฮะ เอายังไงดีครับคุณผู้ชม <laughs> นะครับเหลือแค่นี้แล้วนะฮะเหลือชอยแค่1นะด้านข้างนะฮะกับตำแหน่งที่4นะฮะ ด้านหน้ามุมนี้นะฮะด้านซ้ายนี่นะครับผม นะตำแหน่งที่4นะครับเพราะ2 3ตัดไปแล้วนะครับไม่ได้นะ แล้วก็มีบางท่านอีกนะฮะคอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าทำบันไดด้านหน้านี่นะฮะมันจะกินพื้นที่ถนนส่วนกลางถนนเกษตรเข้าพื้นที่ชาวบ้านชุมชนหรือเปล่า นะครับ นะพี่เสือดูแล้วนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูกันอีกชัดๆนะฮะไม่เกินนะครับผมนะฮะ นะจะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งบ้านน็อคดาวน์เสือพาไปนี่นะครับผม นะจะอยู่ล้ำนะฮะเข้าไปด้านในนะฮะ มากกว่านะครับหลังอื่นๆเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะ มองออกไปนะฮะ นะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเรานับเขตพื้นที่ถนนนะตรง นะเสาไฟฟ้านี้นะฮะสมมุตินะฮะซึ่งพี่เสือไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะฮะ นะแต่คาดว่าน่าจะใช่นะฮะเขตถึงเขต นะพื้นที่เราแค่เสาไฟฟ้านี้นะก็ยังได้อยู่ดีนะฮะ ทำบันไดลงมาได้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะฮะเขตบันไดนะฮะ นะฮะถือว่าเป็น นะ final นะครับในการตัดสินใจแล้วนะครับผมนะเหลือแค่1กับ4แล้วนะคุณผู้ชมนะ ช่วยตัดสินใจช่วยคิดมาหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับฝนตกแล้วนะฮะ <laughs> กลางสายฝนเลยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะขอบคุณทุกความเห็นนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ